<laughs> แซ่บหยัง คือแซ่บคาไว้ซั่น <laughs> ฮะ สวัสดีครับ มื้อแลง มื้อแลงว่าจั่งใดครับ
มันออกหยังวันศุกร์เหรอ
ออก 46
โอ้ย
8 2846 เลขสี่ตัวเด้นี่ แต่ว่าเลขห้าหกตัวบ่รู้คือกัน
เลขสี่ตัวบ่นี่
แม่น มัน 2846
มัน 46 มันสองอย่างเลยมั้ง
ฮะ
46 64 เลยมั้ง ประมาณนั้นนะ
คือสิว่าจั่งซั้น
ซื้อมื้อก่อน
มื้อนั้นเจ้าที่เจ้าบอกนั่น มันบ่ออก
นั่นล่ะ มาซื้อมื้อนั้นซื้อ มื้อวานนี่ มื้อวันศุกร์ซื้อ 62 บัดนี้
เออ
มันได้ออก
แม่นบ่ เจ้า 62 บ่
ซื้อ 62 26
ปลาแดก
แม่นแหละ ก็ออก 64 มันแม่นเลย มื้อเขาซื้อมันบอกก็ออกมื้อ
เออ ครับ
เป็นแนวนั้นเนาะ ก็เป็นสันใดเนาะ
เป็นสันนี่แหละครับ สิไปซื้อเข็ม ตัวไหน สีไหน
แดกตอนเนี่ย แดกบ้านเฮาน่ะ
มัน
มันเลือกต้มเนื้อตรงนี้
เดียว
แม่น ต้มเดียว
บ่จัก
ต้มหยัง ต้มเนื้อ
อันสีฟ้ากูก็บ่รู้คือกันนี่ มันเปื้อนบ่
ต้มเนื้อหรือต้มปอด เอามาโลดเด้อ
ประมาณนี้
มันมีเด้แม่ มันบ่มีเด้ เออ มันต้องว่าแนวนี้นะ คันมีเอา จังเอา ว่าเขาบ่ มื้อเขาบ่มานะ
ใส่เดียวบ่
มื้อเขาบ่มา ครับ ต้มปอด ต้มไก่ ต้มพุงกันนี่ 30-40 บาท แล้วมื้อเขาก็บ่มานะ แต่ว่าเว้าเผื่อไว้ มื้อใดเขาบ่มา
คืนเอามาให้เด้อ
ครับ
ก็มัดข้อลอกขี้แร่ไว้ ยังบ่ยังก็ซ่อมแขนโลด มันได้ เอาปลาส้มนะครับ ปลาส้มหนึ่งตัว
ปลาส้ม 40 บาทครับ
ครับ
ตัวน้อย 20 บาท
ใส่ แม่เห็นบ่
ส้มปลาสร้อย นี่ส้มปลาตะเพียนนะ นี่ส้มปลาสร้อย
ถ่ายนั่นถ่ายนี่ดีแท้
เอาถ่ายแต่เนาะ ได้แล้วบ่ เงินสิได้แล้วบ่
นั่นเว้า อิหยังก็มื้อนั้น
ฮะ
เพิ่นว่าหยังก็มื้อนั้น อัน เพิ่นมาบอกเพิ่นขอบคุณนั่นนะ
ขอบคุณ
บอกเพิ่นขอบคุณ เพิ่นว่าจังได๋ก็มื้อนั้นนะ
เห็นไหม เอาตัวน้อยนำนะครับ เอาตัวน้อยนำก็ได้
ฮะ
เออ ได้อยู่ดอก จั่งใดก็สิได้อยู่ดอก แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้มื้อใด
เอาสีใด
วันที่ 16
แม่ สีใด
อ๋อ สีขาว
อีหยังวันที่ 16 ยาย บ่แม่นเด้ เขาบ่ทันได้ว่าครับ เขายังไม่ว่า เอา มันเป็นหยังคือลมวีวีจั่งซี้ คือหน้าหนาวแท้บัดทีนี้
เออ มันหนาวคนหนึ่งบ่หนาว
คือจั่งลมขึ้นมาจั่งซี้
ก็เพิ่งว่าไปถามใจป้า อีแหลมก็ว่าคือกันวันที่ 16 อีแม่ยาย
บ่ทันได้ครับ บ่ทันได้ บ่ทันมีมื้อ ยังไม่มีวันครับ
ได้เว้ย บ่เท่าละ
หือ
เอาเงินเก่า
อ๋อ คือเอาใส่บ่เบิด เงินใหม่จะออกมาล่ะ
ไว้เงินใหม่อยู่ไสล่ะ
จะออกมาล่ะ เขาใส่เบิดเนี่ย
ฮะ
ของเก่าที่ใส่บ่เบิด
เดี๋ยว จ่ายเงินก่อน โอ้ มีหลายแนวเลยครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้สงกรานต์ก็ได้ สิเอาอีหยังน้อไปนึ่งใส่นี่
ใส่มันเบิด เออ เงินเก่ามาทับกันแล้วมันปวดหัว ปลาล่ำ
ซื้อกินได้ล่ะบอกไง
<laughs>
ซื้อกินได้ อย่าซื้อให้แต่หมาอะไรวาจั่งซี้
เออ ก็บอกเพิ่นอยู่ให้ใส่มันเบิด
เออ
จะซื้อให้คนกินเนี่ย
เออ ซื้อให้เจ้าของกินแน่ อย่าซื้อให้แต่หมากินไหลาย
บักพริกกันบ่
บ่ บ่ครับ มีแต่นี่ ซื้อกินเจ้าของแน่ อย่าซื้อให้แต่หมาอะไรวาจั่งซี้
เออ คนกินนำหมากินนำไม่รอด จะไปให้กินแต่หมาหลาย ไม่
บ่อึดแล้วเนาะ
ขนมตอก ขนมสั้น ขนมวุ้น ขนมกัวมีมื้อนี้
เอาขนมซอกนะครับ
ขนมซอก
ผมบ่อยากขนมสั้น ผมอยากกินแต่ขนมซอกนี่มันเป็นแนวใด
เอาจักบาทเลย เอาจักศอก
เอาจักศอก
10 บาท
ไม่กินครับ
มีแต่นมวุ้นแล้วมันก็เป็นขนมดำ
มี บัดนี้ขนม เอามึง บ่ อันศอกนี่บ่กิน อันบ่ได้กินเข่าอันบ่ เอามีขนมเข่าก็มา เอามา ขนมเข่าน่ะ
ขนมเข่า ขนมศอก ขนมสั้น
ขนมศอก ขนมสั้น เอาบ่ ขนมศอก โอ้
เราจักแนวแซ่บเด้
เจ้าเว้านี่คือจั่งแต่เก่าปึกกันบ่ <laughs> แต่เก่านี่เป็นคนปึกเติบแม่นบ่
มันว่าไปปานนะ
เออ
ว่าปานนะ
เอาบอกผมใช่ไหมล่ะ บอกใช่ไหมมื้อนี้ เอฟซีเพิ่นถามหาอยู่นี่
โอ้ มันหลดบอก นะ มันเข้ามื้อนึงหมด จะคิดจังได๋ล่ะจังว่า
ฝันอยู่บ่ ฝันก็ฝันโลด เอาเลยฝัน
มันหลด บ่ทันได้บอกดอกมื้อนี้
โอ้ย เฮ็ดจังได๋เอา
มันบ่ถืกหลายเทื่อแล้ว มันออก บอกมื้อหนึ่งออกมื้อหนึ่งแนวนี้มัน
เจ้าบ่นำเนาะ
เออ มื้อนั้นบอก 64 มันบ่ออก
งวดรุ่น
มันออก 62 บัด
มื้อนั้นเจ้าดึกตัวใด
64 แล้วมื้อนั้น
บ่ มื้อรุ่นมาอีกนั่น
ซื้อ 62 บาดนี้
62 อย่างเดียวแม่นบ่
เออ
นั่นล่ะ มื้อนี้เจ้าก็ดึก 62 นั่น
อันคันสิ มื้อแลงคันสิซื้อหมอ 687 เด้อ
นั่น
นี่ทะเบียนรถคันนี้ งู งูฟังเป่า พึ่งลัดหน้า
บ่
อยู่เช้านี่
หกหยังก็
687
687
3687
อันนี่เขาบอก 872
นั่น ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
แม่นบ่
687 อันนั้น
โอ้
68 682 ก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ
นี่ เนี่ย มันท้ายรถเด้อ
โอ้ 36 นี่บ่ ใส่เบิ่งกันนะ เออ